สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite กับโปรเจกต์ไกด์ร่าง Evolution ทั้งหมดของ e v o และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคิวของ Espeon หรือว่า เอฟี่ กับ build แรกเลย นั่นก็คือ Psyshock ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ โดยสำหรับเอฟี่นั้นเป็นโปเกมอนประเภท Attacker ครับ และยิ่งหากเราเลือกเล่นสาย Psyshock แล้ว ก็จะเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวทให้กับศัตรูจากระยะไกล ที่ถึงแม้ว่าสกิลที่จะอัพมาใช้ใน build นี้ จะไม่ได้มีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบ AOE ได้กว้างเทียบเท่ากับโปเกมอนที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเทียบกับร่าง Evolution ของ EV ด้วยกันแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเป็น mage กึ่ง Assassin ไม่ก็เป็น Assassin ที่จะต้องเข้าไปบู๊ในวง fight อยู่บ่อยๆ แล้วเอฟี่เนี่ยก็จะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงครับ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเป็นตัว mage ที่เน้นยืนโจมตีศัตรูจากระยะไกลนั่นเอง ซึ่งใครที่กำลังมองหาโปเกมอนที่มีลักษณะการใช้งานแบบนี้อยู่ ผมบอกเลยครับว่าเอฟี่เนี่ยถือเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลต่างๆ ที่เราจะอัพมาใช้ใน build นี้กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ Basic Attack ครับ หากเราสังเกตที่แท็บ HP ของ เอฟี่ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยจะมีเกจสีม่วงปรากฏอยู่ ซึ่งในทุกครั้งนะครับที่เราทำการกดโจมตีปกติ ในขณะที่เกจสีม่วงนี้เต็มมันก็จะทำการเปลี่ยนไปเป็นการยิงลำแสงเลเซอร์นะครับใส่ศัตรูแทน ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าการโจมตีปกติ อีกทั้งศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากลำแสงเลเซอร์นั้น ก็จะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ มาดูในส่วนของ Passive Skill กันบ้างนะครับ เมื่อใดก็ตามที่โปเกมอนฝ่ายศัตรูเนี่ยใช้สกิลที่เกี่ยวกับการสร้างสิ่งกีดขวางขึ้นมา อย่างเช่นกำแพง หรือว่าการจำกัดพื้นที่นะครับ หากเอฟี่เนี่ยมีโล่สีม่วงคุ้มครองอยู่ สิ่งกีดขวางเหล่านั้นก็จะไม่มีผลกับเอฟี่ อีกทั้งโปเกมอนของศัตรูที่พยายามจะสร้างสิ่งกีดขวาง หรือว่าขังเอฟี่เนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย แล้วก็ถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวโล่สีม่วงที่ปกคลุมเอฟี่อยู่เนี่ยก็จะหายไปในทันที ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ Active Skill กันบ้าง เริ่มต้นกันที่สกิลไฮไลท์ของสายนี้นะครับนั่นก็คือ Psyshock ที่เมื่อเราทำการกดใช้งานแล้วก็สามารถที่จะเลือกทิศทางในการสร้างความเสียหายได้ โดยศัตรูทั้งหมดนะครับที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้เนี่ยก็จะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ รวมไปถึงตัวศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากจุดตัดของสกิลนี้นะครับก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วย อีกทั้งเมื่อเราเก็บเลเวลของเอฟี่จนสามารถที่จะอัปเกรดสกิล Psyshock นี้ได้นะครับตัวสกิลเนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปโจมตีศัตรูในพื้นที่ที่กำหนดนั้นได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนอีกหนึ่งสกิลที่เราจะอัพมา combo กันนะครับนั่นก็คือ Psybeam ครับสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายด้วยการให้เอฟี่เนี่ยยิงลำแสงไปในทิศทางที่กำหนด โดยหลังจากที่สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับโปเกมอนของศัตรูอย่างน้อย 1 ตัวแล้ว มันก็ยังจะทำการกระจายความเสียหายเนี่ยไปยังโปเกมอนของศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกด้วย โดย damage ที่ได้รับเนี่ยก็จะอ้างอิงจากพลังชีวิตของโปเกมอนศัตรูตัวแรกที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้ ดังนั้นนะครับหากเราใช้สกิล Psybeam นี้โจมตีโปเกมอนของศัตรูที่มีพลังชีวิตเยอะมากๆ อย่างเช่นพวกตัวแท้งเนี่ยก็จะทำให้โปเกมอนที่อยู่แนวหลังของทีมศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนการ combo สกิลนี้กับสกิล Psyshock นะครับก็คือหากโปเกมอนที่เราทำการโจมตีเนี่ยถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ หรือว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้จากสกิล Psyshock สกิล Psybeam นี้ก็จะทำหน้าที่กระจาย debuff นั้นไปยังโปเกมอนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบที่ได้รับความเสียหายจากสกิล Psybeam นี้ได้อีกด้วย ส่วนความสามารถหลังจากที่เราทำการอัปเกรดสกิลนี้อีกครั้งในช่วงที่มีเลเวลสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเสียหายที่จะกระจายไปยังโปเกมอนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเป้าหมายหลักที่เราทำการโจมตีไปนั้น ก็จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Unite Move หรือว่าที่หลายๆ คนชอบเรียกติดปากกันว่า Ultimate Skill นะครับกับ Psychic Solia ซึ่งความสามารถนะครับก็คือจะทำการยกศัตรูนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบเอฟี่เนี่ยให้ลอยขึ้นฟ้าในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเองศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับหลังจากนั้นเอฟี่เนี่ยก็จะทำการทุ่มศัตรูเหล่านั้นลงสู่พื้นเพื่อทำการสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกับการ knock back หรือว่าผลักศัตรูเหล่านั้นให้กระเด็นออกไปครับ มาดูในส่วนของ Help Item กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกนั่นก็คือ Slick Spoon ซึ่งความสามารถของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ อย่างแรกเลยก็คือช่วยเพิ่ม base SP ATK หรือว่าพลังโจมตีเวท ไปพร้อมๆกับการเพิ่มค่า Max HP ให้กับตัว เอฟี่ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวไอเทมชิ้นนี้ยังมีความสามารถในการที่จะทำให้ เอฟี่ นั้นสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทให้กับศัตรูได้อีกด้วย เป็นไอเทมที่มีความสามารถหลายอย่างครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับเอฟี่เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ไอเทมชิ้นต่อมานั้นก็คือ Choice Specs ครับ เป็นไอเทมที่นอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่ม base SP ATK หรือว่าพลังโจมตีเวทให้กับเอฟี่ได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว ก็ยังมีความสามารถในการที่จะทำให้สกิลต่างๆ ที่เราจะใช้ในการโจมตีศัตรูหรือที่ในเกมนี้เรียกว่า Move เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมหยิบมาใช้งานนั่นก็คือ White Glasses ครับ เป็นไอเทมที่มีความสามารถในการที่จะเพิ่ม SP ATK นะครับให้ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์ โดยแบบหน่วยนั้นก็จะเพิ่มขึ้นในทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรดไอเทมชิ้นนี้ แล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมาจากตัว Passive ของไอเทมชิ้นนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของภาพรวมแล้วก็skill play ของเอฟี่สาย Psyshock ที่จับคู่กับ Psybeam กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ในส่วนของข้อดีครับ สายนี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นง่ายมากๆ ขอแค่เราเนี่ยยืนอยู่ใน position ที่ถูกต้อง นั่นก็คือยืนอยู่แนวหลังของทีม แล้วก็พยายามโยนทั้ง2 skill ไม่ว่าจะเป็น Psyshock หรือว่า Psybeam เนี่ยให้ได้โดนตัวศัตรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมว่าเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นเอฟี่สายนี้ออกมาได้เป็นอย่างดีแล้วละครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อดีที่จะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายนั่นเองครับ ด้วยความที่เอฟี่นั้นมีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบเป็นก้อนนะครับ ซึ่งหากเราสามารถใช้ combo ทั้งในส่วนของ Active Skill ที่ 2 แล้วก็ Passive Skill ที่จะเปลี่ยนการโจมตีปกติแบบธรรมดาเนี่ยเป็นการยิงลำแสงโจมตีศัตรูซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ผมบอกเลยครับว่าศัตรูเนี่ยมีหน้าสั่นกันอย่างแน่นอน ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือเอฟี่นั้นแทบจะไม่ได้มีความสามารถในการเอาตัวรอดเลย อย่างตัว Passive Skill เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลทำให้เอฟี่เนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ดีขนาดนั้น ดังนั้นนะครับหากเรายืนอยู่ใน position ที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าศัตรูเนี่ยมีความสามารถในการเข้าล้วงแนวหลังเอฟี่เนี่ยก็อาจจะเอาตัวรอดได้ลำบากในระดับหนึ่ง อีกทั้งนะครับด้วยความที่ skill Psyshock แล้วก็ Psybeam นั้น มีลักษณะการใช้งานเป็นการเลือกโจมตีศัตรูไปในพื้นที่ที่กำหนด ซึ่งถ้าหากว่าใครนะครับไม่ได้มีความแม่นยำในการวางพื้นที่โจมตีของ skill ที่ดีพอ หรือถ้าโชคร้ายหน่อยเจอศัตรูที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างดี หรือว่ามีความคล่องตัวสูง การที่เราจะใช้ skill Psyshock ที่จับคู่กับ skill Psybeam ให้โดนศัตรูได้นั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียสุดท้ายผมมองว่าเอฟี่เนี่ยเป็นตัวที่จะต้องพึ่งพาทีมในระดับหนึ่งครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นถึงกลางเกมช่วงที่ยืนเลนอยู่นั้น หากทีมเนี่ยไม่สามารถยืนค้ำหรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยนิ่งได้มากพอ เราก็อาจจะโจมตีศัตรูเหล่านั้นโดนได้ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Espeon หรือว่า เอฟี่ สาย Psyshock นั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับ หากใครที่กำลังมองหาโปเกมอนที่ยืนแนวหลังสร้างความเสียหายให้กับศัตรูและมีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างเรียบง่าย ผมมองว่าเอฟี่เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลย ส่วนใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้ และรู้สึกว่าจริงๆแล้วเอฟี่เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ แต่ว่าไม่ค่อยมีความแม่นยำในการวาง skill มากนัก คลิปวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งสายครับ ที่ skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการล็อกเป้าศัตรู เพราะฉะนั้นทุกการสร้างความเสียหายเนี่ยก็จะโดนศัตรูอย่างแน่นอน ยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้นะครับหากใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ